ตอนนี้เราอยู่ที่
Pattaya
มันจะมีที่ที่หนึ่งนะที่เขามาสักการะก็คือเจ้าพ่อด้านหลังเจ้าพ่อก็ศาลด้านหลังนี้ที่เขาให้บอกว่าสายมูต้องมาตรงนี้มาไหว้ตรงนี้เราจะปังมาก วันนี้ขอสัก10 ล้านวิวแล้วกัน10 ล้านวิวได้ไหม
อยากขอให้ผู้ติดตาม10
เดี๋ยวกลับมาแก้นะคะ
ล้านคนด้วย
เอาสักล้านคนก่อนเนาะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาบนกันก็มาขอพรกันตรงนี้เลย วิวสวยมากบรรยากาศข้างถนน แบบนี้เลย ไปกัน let's go
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือศาลเจ้าพ่อเกศงาม ศาลที่อยู่คู่กับชายหาดพัทยามาอย่างยาวนาน ใครมาพัทยา ทุกคนก็ต้องเห็น และมาสักการะบูชา เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งทางใจของชาวพัทยาเลยค่ะ ศาลจะตั้งอยู่ที่ถนนชายหาดพัทยาฝั่งทะเล สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้ทุกวันนะคะ
เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ ได้กราบ ไหว้ อันนี้ก็คือเสียงเซียมซีด้วยเนาะ
ถ้าที่เข้ากลับบ้านนะถ้าไม่กินเอาดูไว้ที่นะคะ เขาแยกได้ ตอนนี้อยู่กับนิยา
ที่ดา
ด้านเรามากินตามรอยพี่จอยนะคะเห็นพี่จอยเขารีวิวมันเป็นงานอะไรล่ะ เรียกงานอะไรที่เขาจัดเป็นของมาขาย
อะไรนะ บา
แต่คือที่เขาอยากกินไข่ที่เขาเอาไปย่างบนเตาถ่านร้อนๆที่ช่วงนั้นเขาจะมาหาบเร่ขายอะทุกคนเขาอยากกินมากแล้วที่เห็นที่แกถ่ายมันจะมีเป็น
ไข่ปิ้งดัง
น้ำอ้อยโคตรน่าอร่อยเลยอะคือบางทีเราไปตามหาตาม แถวถนนอะกว่าจะได้กินนะแต่วันนี้เราจะไปกินที่เทอร์มินอลกัน
โอเคเดี๋ยวตามไปดูเลย
ไปกัน
ภายในงานของกินเยอะมาก ตระการตาสุดๆ ไม่ว่าจะเดินไปไหนก็มีของน่ากินทั้งนั้นเลย วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษจริงๆเลยค่ะ ดูผลไม้สิน่ากินมาก โอ้โห ไม่รู้จะเดินไปไหนก่อนดี นี่แวะร้านนี้เลย ทำไมน่ะหรอ ดูแม่ค้าสิคะ แม่ค้าน่ารักมาก จัดไปน้ำอ้อยหวานๆ1ขวด คุณนิยาเขาถูกใจสิ่งนี้เชียวแหละ ต่อมากินน้ำเงาะดีกว่า ไม่เคยลองกินน้ำเงาะเลย วันนี้เราจะมาลองกินน้ำเงาะกันนะคะ นี่มีน้ำส้มด้วยนะ แล้วก็มีน้ำลำไยด้วย อย่างแรกที่เราถูกใจกับน้ำเงาะเลยก็คือ เขาให้เนื้อฉ่ำๆเลยค่ะ ดูเนื้อสิ ได้กินเงาะเป็นลูกๆเลย ต่อไปเราจะไปกินที่ไหนดี ของเยอะจริงๆนะ มีแต่ของกินทั้งนั้นเลย อยากกินเกี๊ยวมุ่งตรงไปหาเกี๊ยวซ่าดีกว่า ใครสายเกี๊ยวแนะนำให้ลองร้านนี้เลยนะคะ เห็นในรูปแล้วว่าดูน่ากินของจริงคืออร่อยหนาแป้งกรอบ ได้เรียบร้อย ของกินหอมมากๆ ต่อมาเราก็มาหาของหวานกัน เราเลือกเป็นไส้แฮมไก่ชีสนะคะ ดูน้องสิหน้าตาน่าทานมากๆเลย หลังจากที่เราเดินวนหาของกินทุกอย่างแล้ว เราก็จะมากินกันนะคะ ดูน้อง โอ้โห แป้งคือกรอบมากๆ ไส้ก็คือหอมชีส มีความเค็มเล็กน้อยของชีสนะคะ แล้วก็กัดเข้าไปนี่ก็คือได้เนื้อเต็มๆ กินแล้วหยุดไม่ได้ต้องกินต่อ มีความหอมหวานแล้วก็เค็มนิดๆ ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ต่อมาเราจะมาลองชิมเกี๊ยวกัน นี่เกี๊ยวกรอบๆแป้งกรอบมาก ข้างในก็คือนุ่มฉ่ำ กัดไปแบบเต็มปากเต็มคำ เนื้อด้านในฉ่ำมากๆ ใครชอบกินเกี๊ยวแนะนำเลย นี่นี่นี่มาดูนี่เร็ว น้ำเงาะของเราเนื้อเน้นๆ กัดเข้าไปคือหวานมาก ชุ่มคอ ต่อมาถือว่าเป็นไฮไลท์ของเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณนิยาอยากจะกินมากๆ นั่นก็คือน้องไข่ปิ้งค่ะ ไข่เจ้าดังเลย ที่เป็นเทรนด์ติดกระแสนะคะ สั่งได้ชอบระดับความสุกแบบไหน มีให้เลือกทุกรูปแบบใครใส่ชอบกินไข่ปิ้งนี่ก็คือจะถูกใจมากๆ นี่ เต็มๆ เราเลือกเป็นเรียกว่าไข่ตานีนะ คืออร่อยมาก ใส่แม็กกี้ ใส่พริกไทย เข้ากันสุดๆ ถูกใจคุณนิยาเขาเลยนี่ตาคุณนิยาเขากินแล้ว คนนี้เขา present สุดๆว่าอยากกินมากๆ ไม่ไหวแล้ว อยากลอง จัดไปเลยจ้า คุณเขา happy เราก็ happy เนาะ และนี่คือบรรยากาศภายในงานนะคะ ออกมาเดินเล่นหาของกินอะไรแบบนี้ก็มีความสุขไปอีกแบบนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ